เสียงนี้แชะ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 มาเลย
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้นี่ลูกพี่โหนี่เอารีแอบพีต้นไม้เลย
เอ้า เออ
สายชาตยานผมนี่ทางงานเลยดู
อะไรวะเนี่ย
ผมนี่ชอบควงมีดนี่เรียกกาลาใจดู
อ๋อควงมีด
ใช่นี่ผมก็แอบมองยังไม่เจอนี่ครัวนี่
เออ
ควงวันนั้นนี่ดูลูกพี่นี่
ยังไงวะ
มาไม่มาควงแล้วมันหลุดมือไปอย่างนี้เลยดู หลุดไปนี่
<laughs> มีดหลุดมือ
มีดหลุดมือไปเลย
เอาแล้วทำไงอ่ะ
เอาผมนี่ก็แอบมองดู
มองอะไรอ่ะ
มองไม่รู้สิมันได้ยินแต่เสียงนี่ดู
อ๋อได้ยินเสียง
ใช่ผมก็แอบมอง
เราก็ระวังตัวไว้ก่อนนี้เหรอ
ใช่ผมจะเอามีดดูเอ้ามาหายไปแล้วดูลูกพี่
เออ อ่า อ๋อไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรดูผมเก็บมีดเสร็จผมลุกขึ้นมาเลย
เออ
หามานี่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยลูกพี่
อะไร
มีควายนี่
<laughs>
มานี่
แต่ตอนนี้ได้มีดแล้ว
ได้มีดแล้วดูเฮ้ยมือ โหทายอย่างนี้นะ
เออ
กูไปเพื่อกระเสียนะเว้ย
บอกหมี
บอกหมีนี่
แล้วมันทำไง
เอาหมีนี่ตกใจนี่ลูกพี่มันก็เหมาะลงไปเลย
เฮ้ยแค่บอกว่าเป็นเพื่อนกับเสือด้วยนะ
ใช่นี่ลูกพี่
เอาดิ
มันเหมาะลงไปเลยมันก็แปะๆดู ผมก็อ่าแสดงว่ามันรู้เรื่องนี้
อือหือ
ใช้ได้นี่ ผมก็จะกะนี่หาไปนี่อะไร
ยังไงอะ
เสือตัวเบลเลอร์เลยอยู่ข้างหน้าผมนี่
<laughs> เราไปอ้างไว้ด้วยว่าเป็นเพื่อนกับมัน
ใช่นี่ มาตัวใหญ่นี่มาอ่ะลากูจะถ่ายยังไงวะนี่
ทางนี้เสือ
ใช่นี่
ทางนี้
หมีนี่
<laughs>
เฟียเลย
ทางไงวะ
เฟียเอามีดู เฟียใส่ หมีนี่ดูเนี่ย
อ๋อเฟี้ยงเฟี้ยงใส่หมี
ใช่เลยแล้วผมก็ลิ้นหน้าหน้าลงไปให้ไวเลย
อ่าฮะ
หน้าเสร็จนี่หมีมาก็หามาเจอเสือด้วย
อ่า
หมีหามาเจอเสือนี่อ่าหมีก็ขี้แล้วนี่
ว่าเสือเป็นคนทำ
อ่า ใช่นี่อ่ามือนี่อาสกีตุกกูนี่ อยากจะซักกับกูใช่ไหมนี่
อันนี้รอดแล้วใช่ไหม
รอดแล้วผมก็แอบกลับมาที่ลูกพี่มาซักกันเลยถ้าหมีถ้าเสือนี่
อ่ามันหมีซัดกันอยู่กับเสือ
ซักกัน ตัวตัวเสือผมก็ถอยหลังมานี่
เออ
แอบอยู่ในพุ่มไม้นี่
ไปนั่งอยู่ในพุ่มไม้
เออแอบอยู่ในพุ่มไม้นี่ซาพานี่หาไปนี่อ่ะ โหนี่เจออะไรแต่อย่างนี่มาเพาะกันเลย
ยังไงอีกวะ
สอตัวเลยลูกพี่
อะไร
หมีเนี่ย
<laughs>
ลูกมาดู
อ๋อนั่นแม่
มาหน้าเชียร์แม่มาอยู่เนี่ย
<laughs>
สอตัวนี้โผนี่อ่าทางไงดีวะ
เออ
ผมก็เลยปล่อยโผนี่ให้เหมือนหมีนี่หน้า หน้านี่
<laughs>
หน้าเป็นเพื่อนมาดู
อ๋อสามตัว
แป๊ะเดียวลูกพี่
เออ
เสียงดังปัง ไอ้สวายดู
เออ
มันอยู่โบห้านี่
เออ
มันเลยดู พุ่งลูกหมีที่นั่งอยู่ข้างผมนี่ ประมาณประมาณสองวันนี่
สองวา
ลอยพุ่งหงายหลาไปเลย
เดี๋ยวกันนะหมีนี่หงายหลัง
หมีโดนสวายยีนี่หงายหลาไปเลย
อ๋อสวายมาช่วย
ช่วยนี่
อ่า
แม่หมีนี่มันก็เห็นดู
เห็นอะไรวะ
อ่ามาทาลูกกูหลาลูกกูกระเด็นไปนู่นเลยโหนี่ก็อัลล่าแม่หมีนี่มาโกรธด้วย
เออ
แรงมันขึ้นมาทันทีเลยว้ามือมันนี่ จ่าเสือไว้มือหนึ่งนี่
เออ
โกะไว้นี่
เออ
อีมือหนึ่งนี่มันโยะเละมาขึ้นมาเลย
เออ
ฟิงแล้วมันก็มองมาที่ผมเลย
ใครมอง
หมีดิ
<laughs> มีมอง
หมีมองดู
อ่าแล้วไงต่อวะ
อ่ามือทาลูกกูล่ะ
อ๋อเพราะไอ้สองตัวนั้นคือลูก
ใช่นี่ลูกพี่
แล้วมันโดนไปกี่ตัวโดนยิงไปกี่ตัว
มันโดนไปหนึ่งตัวด้วย
อ๋อ
แม่มันก็โกรธนี่นึกว่าผมทาอีกแล้ว
อ่า
หามาจะเล่นผมด้วย
อ่า
สวายมันก็ยิงป้าหนึ่ง
เอาสวายยิงอีกแล้ว
ยิง
อ่า
ป้านี่โดนเสือด้วย
อ๋อคราวนี้ไปโดนเสือ
สวายนี่
เสือเสือเป็นไง
เสือกระเดเลย ที่นี่ก็เหลือแต่หมีนี่ ผมนี่เอ้าทายยังไงดีวะไอ้สวายมึงยังไงนี่ผมหาไปถามมาดิ
เออ
หมีมันก็วิ่งมาเลย
เออ
ดวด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 ทีแรกมามันก็มาแป๊บหนึ่งผมไม่รู้จะทายยังไงดูลูกพี่
โอ้ เออ เออ
ผมก็เก็บมีดขึ้นมาเลย
เออ
หยิบมีดมาเลย
เออ
มีดมาแล้วก็ทางไงวะแม่มามาแล้วผมจะลูกมาอีกตัวหนึ่งที่เหลือนี่ เอามีดนี่ขึ้นมาเลย มือมา มือมา ลูกมันอยู่นี่ แม่หมีนี่ทายยังไงรู้ไหมลูกพี่
เออ
มาทายอย่างนี้เลย
โอ้โห
มายกมือ
เออ
มามาเหมือน
อย่างนี้คือยอม
เหมือนโคนดูลูกพี่เวลายอนี่ยกมือนี้
เออ เออเออ
เหมือนโคนเลย
เออ
ยกมือนี้ผมก็อ่า มายกมือเว้ย
อ่าฮะ
ท่านั้นอ่ะลูกพี่
ยังไงวะ
สวายมาซ้าไปอีกนานหนึ่งเลย ป้า โดนลูกมาเลย
โดนลูกมาอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ท่านั้นแหละลูกพี่เอ๊ะผมวิ่งเลยนี่
ไล่สวายอ่ะ
สวายมันก็วิ่งไปทางนู้นอ่ะหมีนี่มันก็หาไปเจอสวายดู
อ๋อตอนยิงลูกมันน่ะเหรอ
ใช่นี่ผมวิ่งก่อนดูยิงลูกเสร็จนี่ผมวิ่งเลย
อ่ะ มัน มันโดนลูกหมีสองตัวเลย
โดนลูกหมีสองตัวเลยล่วเลยเสียอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็เสืออีกตัวหนึ่ง
ใช่สานานี่มาซ้าหมดเลยไม่โดนแม่หมีเลย
โดนใคร
โดนลูกกับเสือเนี่ย แม่หมีนี่หามาดูได้ยีเหสวายแล้วดู
อ่า
อ่ามือนี่เอยีปือ
อ่า
มาไปเล่นงานสวายเลย
อ้าวแล้วยังไงแล้วคุณไปช่วยสวายยังไง
บอกก็หามองเจอท่านลูกมาสอนตัวนี้เรียบร้อยดู
เออ
แล้วก็เสือเอตัวเนี่ยดู
เออ
ผมก็เออเอาแบะลูกมันไปก่อน เสือนี่แบะไม่ไหวนี่
เออ
ผมต้องไปตามชาวบ้านมาช่วยกันดู
อ๋อ
มาช่วยกันเอากลับไปเนี่ยโอ้เขาชมผมกันเต็มเลย
อันนี้สวายรู้ป่ะเนี่ย
สวายไม่รู้นี่
<laughs>
สวายอยู่บนยอดไม้นู้
แล้วมึงทำไงอ่ะ
มีไปฟ้ามาอยู่ที่ต้นไม้นี่
<laughs>
มันล้ออยู่บนยอดไม้อยู่คนเดียวนี่
เอาแล้วคุณทำไง
ผมนี่ได้ยินว่ามาอยู่บนต้นไม้
เออ
แล้วก็หมีเฝ้ามาอยู่ข้างล่างนี่
อ่า
ผมนี่ก็รี่เลยหยิบปืนไปเลย
ไปช่วยสวาย
ไปช่วยมานี่
อ่า
ไปนี่ไปถึงนี่เอามาอยู่ข้างบนจริงๆเว้ย
อืมใครอยู่ข้างบน
มี อาสวายดู
อ้าวแล้วหมีอ่ะ
หมีมาไม่ไหวแล้วดูมามาสู้กับเสือนี่มาเจนี่มันขึ้นไม่ไหวมันก็รอกะอยู่ข้างล่างนี่ ไอ้สวายลงมาเมื่อไหร่นี่โดนแน่ๆอะไรเงี้ย
<laughs>
โหนี่ก็เห็นแล้วโอ้ยผมถือปืนขึ้นมาเลย
เออ อืม
ถือปืนขึ้นมาแล้วผมก็เลหมีนี่
อ่า
เลปุ๊บ ผมเห็นอ๋อไม่ได้เว้ย
ยังไงอ่ะ
หมีมาเจด้วยดู
เออ
ถ้าเรายิงมันตายนี่มาสู่พาเนอะ
อ่า
มันจะไม่มีอีกนี่
อ่า
ไม่ได้เว้ยถ้าหมีโมนี่ไม่ดีนะธรรมชาติไม่ดีแน่เลย
อ่าฮะ
ผมก็เลยเลงขึ้นไปที่ไอ้สวาย ปัง ไม่โดนสวายสวายนี่มาทายอย่างนี้ดู
อ๋อมันหลบ
เออมาทายอย่างนี้
อ่า
แล้วก็หมีนี่ก็โตใจเสือปืนด้วย
อ่า
วิ่งไปเลย
วิ่งหนีไปเลย
วิ่งหนีไปเลย
อ๋อสวายรอด
อ่ะสวายนี่ลงมาเลยมามาโกกผมนี่
เออ ยังไงโกรธยังไง
มามามาบอกว่า มาบอกว่าผมจะยิงมานี่ มารู้นี่
อ้าว มึงก็ยิงมันไม่ใช่เหรอ
ก็ยิงมานี่ให้มารู้ได้ไงเนี่ยพี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันรู้นี่
<laughs> แล้วมันรู้ได้ไงว่ามึงยิงมันมันโกรธ
มันบอกว่ามามายืนอยู่ข้างบนแล้วมามองมาที่ที่ใบไม้นี่
อืม
เห็นผมกำลังเลมาอยู่เลย
<laughs>
มันบอกอย่างนี้ นี่มาโกหกผมนี่
แต่ อ้าวแล้วมึงบอกมันว่ายังไงอะ
ผมบอกว่าผมช่วยมาด้วย
ช่วยมันแล้วมึงเล็งมันทำไม
ยิงขึ้นฟ้านี่
<laughs>
ผมยิงขึ้นฟ้านี่
เรื่องจริงคือ
ผมผมยิงมานี่
<laughs>